สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลในวันนี้จะพาไปดูควายกันครับ เมื่อพูดถึงควายนะครับหลายคนอาจจะคุ้นชื่อกับนายบุญเลิศสหายของนายจันหนวดเขี้ยว <laughs> นี่มันจ๊อก แต่วันนี้เราจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งของควายกันครับเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ทำฟาร์มควายเพื่อรีดน้ำนมครับอยากรู้ไหมครับว่าควายนมหน้าตาจะเป็นยังไงและน้ำนมควายเอาไปทำอะไรกันได้บ้างถ้าอยากรู้ ตามไปดูเลยครับ เดินไปไหนเข้ามานี่ควายซ้ายขวาหน้าหลังควายหมดกี่ตัวฮะ
ควายควายทั้งนั้นควายทั้งนั้นค่ะ ทั้งหมดตอนนี้ประมาณสี่ร้อย
แล้วทำไมมันถึงกลายมาเป็นแบบสนใจควายนมได้ครับผม
เหตุผลแรกก็คือว่ามันไม่มีคนทำในเมืองไทยตัวพี่ไม่ชอบทำอะไรเหมือนคนชาวบ้านเขาเลย <laughs> ชอบทำอะไรแหวกๆอยู่แล้วค่ะ
ครับผมแล้วน้ำนมที่เขาได้อะต่างจากน้ำนมวัวไหม
ทางด้านโภชนะเขาดีกว่านมวัวเยอะเลยโปรตีนไขมันแคลเซียมสูงกว่านมวัวไปเท่าตัวแต่คอเลสเตอรอลเขาจะต่ำกว่าในนมวัว
อืม
เป็นไขมันที่คอเลสเตอรอลต่ำ
สายพันธุ์อะไรครับเห็นเขานี่แบบงอมาอย่างนี้เลย
มูล่า มูล่า
มูร่า
คำว่ามูล่าเป็นชื่อสายพันธุ์ควายที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียควายบ้านเราเนี่ยทางเอเชียตะวันออกเราจะเป็นควายอีกพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่าควายปลักแล้วโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยควายพวกนี้เนี่ยเขาไว้ใช้แรงงานเพราะฉะนั้นเขากลางส่วนไอ้เจ้ามูล่าหรือควายนมสายพันธุ์อื่นๆเนี่ยธรรมชาติกำหนดเขาเป็นควายให้นมเขาก็เลยจะนมเยอะ
สายพันธุ์มูร่า ให้น้ำนมเยอะกว่าควายไทยแต่เรื่องคุณภาพเหรอครับ
ใช่ ใช่ เรากลับพบว่าในน้ำนมควายไทยหอมกว่าในแง่เศรษฐกิจแล้วอาจจะยากเพราะว่าปริมาณน้ำนมควายไทยน้อยน้อยกว่ามูล่าครึ่งครึ่งอะค่ะถ้าหากว่าเราจะทำเราจะดึงเราจะยกอัปเกรดจากควายไทยขึ้นมาเป็นนมเป็นควายนมเราต้องทำการผสมข้ามสายพันธุ์
อืม ก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ควายไป
พัฒนาสายพันธุ์
ครับและเสียงที่เห่าเห่านี่ไม่ใช่ควายนะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้นี่นะเป็นผู้ช่วยเลยนะ
ไม่ใช่ มันกำลังโชว์พาวอยู่
สี่ร้อยกว่าตัวอาหารมันเยอะมากเลยอะค่าใช้จ่ายมันต้องเยอะมาก
ค่ะ เยอะ เยอะ
เราลดยังไงบ้าง
เราก็จะปลูกข้าวโพดฝักอ่อนเยอะ
ครับ
ข้าวโพดฝักอ่อนก็คือเราเอาฝักอ่อนขายเราเอาต้นเอาใบมาเป็นอาหารควายเพราะฉะนั้นคนที่ทำปศุสัตว์เนี่ยมันหนีไม่พ้นที่จะต้องมาทำเกษตรด้วย
เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตนะครับพี่รันจวนเขาก็เลยปลูกข้าวโพดฝักอ่อนเอาไว้เป็นอาหารควายไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมีเพราะฉะนั้นน้ำนมควายที่ได้รับรองได้เลยครับว่าออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ อย่างต้นนะครับเอาไปเลี้ยงควายส่วนฝักที่ได้ก็เอาไปขายได้อีกโอ้โห บอกได้เลยครับว่าครบวงจรดูเลยข้างหลังโอ้โหกำลังเก็บเลย คือส่วนที่อยู่ในมือเนี่ยก็ได้จากการที่เราปอกข้าวโพดแล้วไงครับส่วนนี้ก็จะเรียกว่าไหมข้าวโพดต้องแกะออกแกะออกแกะออกซึ่งมันนิ่มมากมันนิ่มเหมือนกับไหมจริงๆแล้วก็น่าจะเคี้ยวนุ่มอร่อยแต่ว่าผมจะไม่รับประทานเองผมก็จะให้เจ้าควายน้อยๆเหล่านี้ ได้รับประทาน แต่ก็เล่นตัวไม่ทานไง กลัวกันหมดเลยโอ้โหต้องพิจารณาตัวเองนะควายยังกลัว เนี่ยฮะกลัวอยู่ดีเอางี้เลย วางไว้อย่างนี้ ส่วนคอกนี้คือลูกควายอายุเท่าไหร่ครับพี่ประนอม
ก็ประมาณแรกเกิดถึงสองเดือนค่ะ จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
คือคอกนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะ
ทุกชื่อเลยนะ
ค่ะ
มีตั้งแต่กันล่อนอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่านิสัยผมใช่ไหมอันนี้เป็นชื่อของลูกควายนะครับผมแล้วก็มีโบ๊ะเบ๊
เกิด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ประนอมแอบบอกกับเรานะครับว่าควายทุกตัวของที่นี่พี่รันจวนเป็น
ล็อก เมกะ
ขนมพายมีทุกชื่อเลยทั้งหมดใครเป็นคนตั้ง
คนตั้งชื่อเองทั้งหมดเลยล่ะครับเพื่อให้ง่ายแก่การทำประวัติและบันทึกข้อมูลควายทุกตัวซึ่งก็มีทั้งแต้มแพรวลูกปัด
เจ๊เขาทำเองค่ะ ค่ะค่ะ
สี่ร้อยกว่าตัวตามไปสิครับผม
แคนบุษราเกษาโบเบเมกะลอตอกโซล่าโอ้โห มาทั้งไทยจีนฝรั่งแม่ สร้างสรรค์จริงๆนะครับเฮ้ อาหารสำหรับลูกควายแรกเกิดถึงสองเดือนก็จะเป็นน้ำนมแม่หรือที่เรียกว่านมน้ำเหลืองทั้งนี้ก็เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและทำให้ร่างกายแข็งแรงเหมือนกับลูกคนเรานี่แหละครับ
พอพอแบ่งเพื่อนบ้างแบ่งเพื่อนบ้างอืม ของดีมีจำกัดพี่ปกติพี่ให้เท่าไหร่
ตัวหนึ่งตอนเย็นสองโลตอนเช้าก็สองโลพอสองเดือนปุ๊บก็ใส่ข้าวใส่ไข่เป็นอาหารเสริม
อ๋อแล้ว ประมาณสองเดือน
พอลูกควายอายุ สามถึงสี่ เดือนก็จะให้อาหารเสริมซึ่งประกอบด้วยไข่ไก่ข้าวบดถั่วบดผสมสามอย่างนี้ลงไปในน้ำนมด้วยนะครับนอกจากจะเพิ่มโปรตีนให้กับลูกควายแล้วนะครับยังช่วยลดต้นทุนซึ่งจากเดิมจะให้นมแม่ควายมือละสองลิตรก็จะเหลือเพียงหนึ่งลิตรเท่านั้นล่ะครับ
ตัวใหญ่แม่เขา
ลูกควายจะหย่านมเมื่ออายุ เจ็ดถึงแปด เดือนครับ
นมควายเนี่ย
ค่ะ
มีกลิ่นไหม
ต้องชิมค่ะคนที่พูดว่าคนนมควายหอมกว่าก็คือคนบริโภคนมเพราะเขาจะจำรสชาติของนมอย่างอื่นที่เขาบริโภคมาแล้วได้
อืม ใช่อันนี้ต้องลองเลย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองได้ค่ะรีดเสร็จก็ลองเลย
ไม่ ไม่อยากจะพูดเลยว่า
จะดูจากเต้าก็ยังได้
ว้ายมันจะดูโหดร้ายไปนิดนึงไหมครับผม
อ๋อไม่มันอาจจะชอบก็ได้เพราะเพราะมันอาจจะนุ่มกว่าใช้เครื่อง
ที่มูร่าฟาร์มจะรีดนมควายวันละสองครั้งครับตอนหกโมงเช้าแล้วก็บ่ายสองโมงก่อนอื่นเราก็จะต้องอาบน้ำให้กับบรรดาแม่ควายครับเพื่อเป็นการทำความสะอาดและก็ช่วยให้แม่ควายอารมณ์ดีสุดๆพร้อมแก่การรีดน้ำนมล่ะครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราจะ รีดน้ำนมนี่รีดรีดน้ำนม
ควายสาวอายุสามปีครึ่งจึงจะพร้อมผสมพันธุ์และก้าวสู่การเป็นแม่ควายให้นมล่ะครับ ทำความสะอาดเต้านมอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยเช็ดด้วยคลอรีนหนึ่งรอบแล้วก็น้ำต้มสะอาดอีกหนึ่งรอบครับเมื่อเต้าสะอาดเรียบร้อยแล้วบรรดาแม่ควายก็อารมณ์ดีอย่างที่เห็นนี่ล่ะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มรีดน้ำนมกันได้แล้วล่ะครับ
ในการรีดน้ำนมควายหนึ่งครั้งนะครับก็กินเวลาประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งก็ไปพาสเจอร์ไรซ์กันมาแล้วก็จะได้น้ำนมสดใหม่ที่รสชาติอร่อยอย่างนี้ฮะนี่ อยากรู้ว่ารสชาติยังไงลองเลย หวานมันน่ะไม่เคยคิดว่ามันจะหวานมันอะไรขนาดนี้เลยนะ อุ้ยอร่อยอ่ะ เดี๋ยวยกไปพาสเจอร์ไรซ์เองเนี่ยหมดนี้เลยอร่อยจริง
ส่วนแม่ควายมือใหม่ที่เพิ่งตั้งท้องไม่ชินกับการโดนรีดนมก็ต้องมีเชือกรัดขาเอาไว้เป็นตัวช่วยกันสักนิดครับถ้าไม่งั้นแล้วก็ ดีดเข้าตาอย่างนี้ ควายมูร่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวจะรีดน้ำนมได้ สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อวันนะครับน้ำนมที่ได้จะนำไปพาสเจอร์ไรซ์และแปรรูปต่อไปครับ นอกจากนมควายมูร่าพาสเจอไรส์ที่มูร่าฟาร์มเขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกอีกมากมายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอสซาเรลล่าชีสเนยพุดดิ้งสบู่โลชั่นแล้วก็ลิปบาล์มครับโอ้โห สุดยอดจริงๆ ถ้าพูดในแง่ของทัศนคติของผู้บริโภค
อืม
ความรู้สึกที่มีต่อน้ำนมควายแรกๆที่ทำตลาดยากไหมพี่
โอ้โหสุดๆคือตั้งแต่เริ่มต้นที่เราเอาสินค้าเราออกตลาดเราก็มีการออกบูธออกอะไรการออกบูธก็ต้องอานมใส่ถาดถ้วยเล็กๆชิมค่ะเชิญชิมนมควายเชิญชิมนมควายค่ะ
ครับ
จะเห็นว่าคนที่เดินเข้ามาบางทีมือเข้ามาถึงเตรียมจะหยิบนะแต่คำว่าควายเข้ากระทบหูปุ๊บถอยเลยจากประสบการณ์นั้นกลับมานั่งคิดไงว่าเราจะขายนมควายให้คนไทยกินได้หรอโจทย์ข้อใหญ่เลยนะคะ
ครับ เครื่องหมายคำถามตัวใหญ่มาก
มากเลยก็เลยต้องหัดทำชีส
อืม
ลูกสาวก็เลยเอาโยนตำราชีสมามาม่าก็เลยต้องกางตำราชีสซึ่งเป็นภาษาอังกฤษทำไปกับตำราไปทำอยู่เช่นพร้อมกับดิกชันนารีข้างตัวทำอยู่ครึ่งค่อนปีกว่าจะรู้ว่าทำยังไงมันถึงจะได้ต้องบอกก่อนนะคะเราผลิตชีสประเภทที่เรียกว่ามอสซาเรลล่าชีส
อืม อื้อฮือ อืม ครับ มอสซาเรลล่าชีส
ทานสด
อืม
คุณสมบัติของชีสตัวนี้ต้องนิ่มต้องนุ่มโดนร้อนแล้วต้องยืดได้เอาในเมื่อทำได้เราต้องขายก็เลยไปเปิดที่รามคำแหงร้อยสิบสอง
อืม ครับ
เป็นร้านแรกก็เริ่มเป็นที่รู้จักของคน
อืม คือฟังเส้นทางของพี่มานะ
ค่ะ
ผม ผมรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เฮ้ย บางทีมันไม่ใช่พรสวรรค์ มันเป็นเรื่องของพรแสวง จังหวะชีวิตทำให้เราต้องแสวงหามันแล้วเป็นมัน
ใช่ พอเราเจอ pressure มันจะผลักให้คุณต้องสู้กับมัน
ล้มลุกคลุกคลานมาเนี่ย เริ่มยืนได้ละ
ยืน
สำหรับมูร่าฟาร์มสำหรับน้ำนมควาย
ค่ะ ค่ะ
อนาคตตลาดมองว่าเป็นยังไง
ก็มีการประชาสัมพันธ์ออกไปเรื่อยๆคนก็เริ่มรู้จักคนก็เริ่มหาเราก็เริ่มมีกลุ่มลูกค้าที่ว่าฉันต้องกินนมควายฉันไม่กินไม่ได้ลูกฉันแพ้นมอ่ะลูกฉันต้องกินนมควายเราได้ตลาดกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่มากก็มาเป็นลูกค้าประจำซึ่งจะต้องซื้อกันเรื่อยๆ
อืม ปกติเนี่ย เปิดให้คนแบบ walk in เข้ามาดูอะไรยังไงไหมฮะ
ไปเปิดที่มินิมูล่าฟาร์มก็คือเป็นการจำลองฟาร์มที่นี่ไปไว้ที่นู่นแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยการใส่เวิร์กช็อปเข้าไป
อืม
เช่นคุณอยากไปทำพิซซ่าคุณไปหัดทำพิซซ่าได้
ครับ
คุณอยากไปทำไอศครีมคุณก็ไปหัดทำได้
อืม
ควายให้ดูแล้วก็มีสัตว์น่ารักน่ารักอย่างอื่นให้ดูมาก
ครับ เป็นโมเดลของมูร่าฟาร์มที่ยกไปอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วเหมาะสำหรับคนที่จะแวะเวียนเข้าไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามูร่าฟาร์มใหญ่อย่างนี้ ก็จะมาดูงาน
มาศึกษาดูงานซึ่งต้องจองแล้วต้องนัดวันเวลากันแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพราะคุณเข้ามาที่นี่เนี่ยมาศึกษาดูงานด้วยมาทานอาหาร
มาศึกษาดูงาน อืม
ใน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 เกรดอิตาลีนี่แหละ
อืม
อิตาลีที่คนไทยทำนี่แหละ
ครับ
ชีสสดๆอะไรสดๆคุณทานที่นี่เลย
ด้วยแนวคิดที่อยากจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆให้กับวงการเกษตรของไทยครับลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้งจนในที่สุดผลิตภัณฑ์จากน้ำนมควายก็สามารถครองใจผู้บริโภคได้เราจึงมีความภูมิใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่รันจวนเฮงตระกูลคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ครับโอ้ยดูสิครับผลงานสุดยอดอะรับไปเลยครับป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ
ขอบคุณมากค่ะน่ารักมากเลย